ตอนนี้หนูรอเอ่อบำบัดอีกสามสามครั้ง คือเหมือนนักนักนักจิตวิทยาที่ที่หนูที่หนูบำบัดด้วยเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้กินยาเท่าไหร่
สี่ ใช่
เหมือนถ้ากินยามันจะกลายเป็นว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลยแบบ
แต่ว่าถ้าหมอถ้าเป็นหมอจิตแพทย์บอกหมอจิตแพทย์บอกว่าอยากให้บำบัดคู่ไปกับการกินยา
อือฮึ
คือหมอให้ไปบำบัดได้แต่ว่า
ยิง
จิตนักจิตวิทยาจะบอกว่าห้ามมาหาหมอจิตแพทย์คือ
อือฮึ
ก็รู้สึกว่ามัน
แต่ลองก็ได้แบบลองทั้งสองอย่างอาจจะได้รู้ว่า
ไม่คือลองไปคุยกับเขาว่าว่าเราเป็นแบบแบบนี้นะ
เธอฉันทำเหรอ
ไม่ฉันทำอืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเขาจะได้ตอบเราได้ว่าที่เราเป็นอยู่อ่ะมันปกติหรือว่าไม่ปกติ
ตกใจแรงกระเด็น
อือฮึ
เออก็ลองไปคุยกับเขาแค่นั้นเอง
ได้
เพราะบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นแต่ไปหาหมอจริงๆแล้ว
ก็ไม่ได้เป็นอ่า
ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะตอนนี้ก็ใช้ชีวิตบำบัดกับ ยายเด็ก
ตู้แล้ว
แล้วก็ออกไป เที่ยวเล่นได้บ้าง เพราะว่าร่างกายมันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ทำบังไข่ตู้เหรอ
มันเริ่มแบบมันเริ่มกินข้าวได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำบังไข่ตู้เหรอ
ใช่เช่นวันนี้กินผักได้หลายใบ
กินใบไม้ได้หลายใบ วันนี้ฉันกินใบไม้ได้หลายใบเลย